คำพูดสุดซึ้งของน้องเม็กเวลล์หลังได้เจอไมค์โผล่สวมกอดพ่อแน่นเลยล่ะค่ะ หลังจากเป็นดราม่ามานานแสนนานสำหรับการขอสิทธิในการปกครองลูกชาย ระหว่างนักแสดงหนุ่มไมค์พิรัชต์และนางแบบสาวอย่างซาร่าคาซิงกินี เรื่องนี้ทำให้ถึงขั้นต้องฟ้องศาลและมีคดีความเลยล่ะค่ะ แต่ทนายความของทั้งสองฝ่ายพยายามไกล่เกลี่ยเรื่องราวทั้งหมดให้จบลงด้วยดี เพื่อตัวเด็กนั่นเอง ล่าสุดเพจของทนายประมาณเลืองวัฒนวณิชซึ่งเป็นทนายของซาร่าโพสต์ภาพซาร่าพาน้องเม็กเวลล์ไปพบไมค์พิรัชต์ค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆ โดยระบุเอาไว้ว่า วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ต้นเหตุทำให้เกิดเป็นคดีความ และเรื่องราวใหญ่โตของครอบครัวนี้ได้กำลังค่อยๆ ถูกแก้ไขอย่างถูกวิธีเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา น้องซาร่าได้พาน้องเม็กเวลขึ้นมาจากภูเก็ต และได้ให้ทางผมช่วยประสานงานกับทางฝั่งของน้องไมค์ เพื่อนัดแนะให้คุณพ่อมารับลูกไปใช้เวลาร่วมกัน เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยครับ ที่ตอนนี้ทางพ่อและแม่ลดทิฐิและหันหน้าเข้าหากัน เพื่อทางด้านของตัวลูกเอง ในส่วนของคดีความทางฝ่ายของผม และน้องซาร่ายังปรึกษาหารือกันอยู่ครับ และยังไม่ได้มีการดำเนินสิ่งใดเพิ่มเติม เพราะต้องการให้เรื่องนี้เกิดประโยชน์ต่อบุตรผู้เยาว์อย่างแท้จริงครับท้ายที่สุดนี้ผมขอให้ทุกคนร่วมยินดีกับครอบครัวนี้ร่วมกันกับผมนะครับ ผมเชื่อว่าทั้งพ่อและแม่ทุกคนต่างรักลูกสุดหัวใจ และน้องทั้งคู่จะทำในสิ่งที่ดีเพื่อลูกของเขาทั้งสอง ทั้งนี้น้องเม็กเวลเองยังได้บอกว่าผมรัก daddy นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ที่ทำให้ลูกนั้นได้มามีเวลากับทางครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ